สองสาม
โอ๊ยน้าน้อยหนูเจ็บ โอ๊ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNG Channel วันนี้เราอยู่ข้างนอกครับผม
Channel
ส่วนอากาศวันนี้
หนาว
หนาวมาก-14 องศาครับทุกคนดูจากการแต่งตัวก็พอจะรู้นะ คือวันนี้เรามีความคิดว่าจะหยอกช่างทำผมนะครับวันนี้
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนเลย ก่อนที่จะติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ
ใช่ เราก็จะไป แกล้งช่างทำผมเลยนะครับทุกคน เรามาดูกันว่าเป็นไง โอเค
ไป
เราไปเดินกันไป นี่เราอยู่ข้างร้านก่อนแล้ว เราไปเดินกัน เดินไปกัน ดูบรรยากาศข้างนอกหนาวมาก โอ้ ไม่รู้ว่าเสียงจะชัดไหมนะเพื่อนๆ
ที่รักต้องซ่อน
แล้ว โอ้ไปกระด้งเลย
<laughs> วันนี้จะไปทำผมยืดเหมา
ครับ เราอาจจะต้องเดี๋ยวไปเจอกันตอนแกล้งดีกว่าแล้วว่าเราจะทำอะไรกันเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอกัน เดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำผมกันแล้วนะคะ ช่างคนสวยกำลังเตรียมของค่ะ
นี่ครับช่างชื่อนันน้อย
สองนิ้วค่ะ
สวัสดีคร
ฝากัร้าน
บ
สวัสดีค่ะฝากร้านด้วยนะคะ
ได้นะฝากร้านได้ เดี๋ยวขึ้น
จะขึ้นที่อยู่ร้านให้นะ
ใต้ล่างคลิปนี้
โอเค เดี๋ยวปล่อยให้เขาตามผมกันไป
นั่นเราก็ เอาไว้ ให้โครงสร้างผมมันคลายก่อน
เนี่ยมันปวดตรงนั้นเลยนะหน่อยอ้อย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องพยายามกึ่งตรงนี้ให้มันนั่นนะมัน
อ้อยน้าน้อยดึงเบาๆ
นี่
<laughs> อ้อยน้าน้อยคะ
รูปเบาแล้วนะนก
มันในนั้นมา หัวหนูปูดไหมอะน้อยจับน้อยจับดูน่ะ ตรงเนี้ย ตรงกลางๆค่ะน้อยน่าจับ
ตรงนี้นะ
นั่นแหละค่ะ ตรงนั้น ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลย อ้อย
โอ้ยมันนั่นแค่นิดนึง
ใช่ไหม
นกนะน้อยจับเบามากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูมันเจ็บอยู่แล้วพื้นฐานน่ะ
ฮัลโหล
เอาน้องอ่ะพี่น้อง น้องตื่นไม่ไหวลูก สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
น้อยคะดึงเบาๆ <laughs> ตรงนี้ด้วย
ทำไม
เจ็บ
ตายแล้วนุกมันจะ
มันเจ็บ เออ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 ทำไมมันมาตรงนั้นทำไมมันเป็นไปฝั่งนี้ด้วยอ่ะ
พี่ต้องทำกลับบ้าน
เนอะ
กลับบ้านนอนเลย
พี่ต้องกลับบ้านเถอะ
มันเจ็บ มันเจ็บจริงๆสิ
เอา
มันต้องบวมนี่นะน้อยมันเนี่ยมันจะเจ็บขนาดนี้ได้ไงอะคะ
มันไม่พอ
น้าน้อยไม่สงสารหนูเลยอะ
ผมมันโดนครีมใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย น้าน้อยจับไอ้ น้าน้อยอย่าทำแรง
ยังไม่ได้ทำหาเลย
หนูเจ็บอะ
เอาจับอันนี้มันขึ้น
น้าน้อยไม่ถ้าน้าน้อยขยับนิดเดียวมันเป็น ไม่เอาหนูเจ็บน้ำตาไหลเลยอะ
เอาน้าน้อยอยากให้ ไอ้นั่นสัมผัสเอามือเราอย่างนี้ให้มันเจ็บไปเลย
น้ำตาไหลเลย มันเจ็บ
จะทำยังไงวะเนี่ย
ทำไมวะเนี่ยช่างเครียดละ
ทำไม่เป็นเลยนะเนี่ย
โอ้ย ไอ้น้าน้อยหนูน้าน้อยดึงขึ้นทำไมอ่ะ โอ้ มันเจ็บมาก ว่ากูจะถีบมึงแล้วเนี่ย
ช่างเครียดละ
สาไม่ได้แล้วตายเลยเนี่ย
ไม่ มันไม่ใช่ที่น้าน้อยทำแต่คือพี่เจ็บมาก่อนหน้านั้นด้วย
การจับ
น้าน้อย
เอาถ้าน้อยๆจับนะ
น้าน้อยตรงไอ้เนี่ย
เอากั้นใจนิดหนึ่ง
เศร้าแท้
หนึ่งสองสาม
โอ้ยน้าน้อยหนูเจ็บ ไอ้ น้าน้อย มันเจ็บมาก
โอ้ย
แรงกว่าน้อย
น้าน้อยน้ำตาไหลเลย อย่าทำหนูพอแล้ว
มันไอ้นั่นน่ะมันอะไรมันต้องเอาความร้อนมากบมันน่ะ
เครียดช่างเครียด
หนูกลัวมันเจ็บมากเลยนะน้อย
ไปกินน้ำร้อนไป
กินน้ำร้อนมันเกี่ยวอะไร
เอา มันจะได้ไหมไปกินน้ำร้อนก่อนไป
โอ้ยหนูกลัว
ให้เลือดมันไอ้นั่นน่ะ มันไม่ มันต้องสัมผัสเองแหม
ไม่เอาไม่กะเมื่อกี้น้าน้อยจิ้มไปหนูแบบ
เอาอย่างนี้เลย
น้ำตาแตกเลยน้าน้อยมันเจ็บมาก
ต้องมือตัวเองอ่ะ
ไม่เอาอ่ะถ้าน้าน้อยจับขนาดนี้แล้วหนูจะเป็นยังไง หนูกลัว
มันโอ้ยตายแล้วเราจะหนีบมันได้ไหมเนี่ย
เป็นแบบนี้
มันต้องไปหาหมอแล้ว
ไม่เอาแล้วช่างไงไปเอาแล้ว
ไปหาหมอหนังศีรษะ
น้อยอ่ะน้อยอ่ะน้อยดูอีกที น้อยดูดิดูดิมันแดงไหมอ่ะ
มันไม่แดง
ไม่
ขึ้นเฮ้ย
ว่ามันแปลกแล้วมันไม่เคยเป็นอย่างนี้
หัวร้อนแล้ว
เอามาถ่ายรูป
ช่างหัวร้อนแล้ว
อ่ะน้อยดูให้หน่อย
เอาถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปให้หนูหนูจะได้เห็นน้อย
อยากไม่ใกล้เลย เอาขึ้น
หนูกลัว เอ๊ะ
ไปนั่งไปนั่ง
ไปนั่งแกตีนเลย
นั่งก็ได้
ดูมันไม่มีอะไร มันโดนของไหมก็
โดนของแล้ว
ไม่ใช่น้อยเนี่ย
โดนของ
อันนั้นลองดูนะคะ ดูว่ามันบวมเนี่ยเห็นไหม
มันไม่ได้บวม มันไม่ได้บวม
เจ็บแล้วเนี่ย
เอาแล้วขึ้นเสียงแล้วไปคือโดนช่างทุบเลย
เราก็จะไปสระผมกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าเป็นไง เก่งสุดๆเลย
อันนี้กำลังทำอะไรน้อย
สระครีมยืดออก
โอ้ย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 
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
รู้สึกเจ็บไหม
ตรงนั้นแค่ตรงนั้นค่ะนะน้อย
แล้วโดนน้ำเป็นไง
กลัว
ปล่อยวาง
มันปล่อยไม่ได้
ไม่ต้องเกร็งดิจะเกร็งทำไมล่ะ
มันเจ็บอะค่ะน้าน้อยไม่เข้าใจหนูอะ โอ๊ยเดี๋ยว น้าน้อยค่ะ มา
ดูหน้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวเอาไปนะมันร้อนแล้วมันทำให้ปวดมากเลยอะ โอ๊ยน้าน้อย ไม่ไหวแล้วค่ะ มันปวดมากเลยอะ น้าน้อย ไม่ไหวแล้วน้าน้อยโอ๊ย
มันต้องล้างออก
โอ๊ยไม่เอา เจ็บอะ นี่ลงข้างหมูหรือเปล่า นี่ใช่ลงเชือดสัตว์หรือเปล่าคะ ไม่ตรงนั้นมันเจ็บ
ยังไม่ได้จับอะไร บ้าปั่นเนี่ย มันโดนน้ำแล้วมันเจ็บแล้วทำไงเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยน้อย โอ๊ย
เครียดแล้วนะหน้าช่างดูหน้าช่างเครียดแล้ว
ร้อนเหรอ โอ๊ยมันร้อน มันร้อนมาก โอ๊ยมันเย็นเกิน มันเย็นเกิน
ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ มันดีไปอะน้อยๆโอ๊ยตรงนั้นเลยน้อยๆตรงนั้นเลยตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เอากั้นไว้กั้นไว้หนึ่งสองสาม
เอามีด
หนึ่งสองสามแล้วกัน
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ
มันจะได้ดีหรือมันจะได้อะไรวะเนี่ย
โอเคโอเค
พวกเรา GNG
GNG Channel
Channel วันนี้มาแกล้งน้าน้อยค่ะฉันเลย รู้สึกไงคะรู้สึกไงวันนี้มาแกล้ง
เอาให้ด่ามันทีด่ามันทีนึง
ฮะ
ด่ามันทีดิ
หมั่นไส้มันมากเลย
ไปละค่ะน้องน้อยทำดีมากจริง ๆ แล้วไม่เกี่ยวเลย
นี่มาหยอกเฉยๆครับผม
มาหยอกมาแกล้งเฉยๆไม่ได้เจ็บอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยโดนหลอก
รู้เรื่องไหมน้อย
อะ
รู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยว่ามันเจ็บจริงเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวมันก็โดนมากอกแล้วเนี่ย
จะโดนรักษาก็เลย
มาแกล้งค่ะน้องน้อยน่ารักมากเลย
โอ
แล้วก็ใจดีมาก
เค
มือเบาแล้วก็เป็นกันเองมากเลยนะคะ เชิญที่ร้านนี้ได้เลย น้อยแฮร์แฟชั่นค่ะ
สวัสดีขอบคุณน้าน้อยมากครับที่ให้มาโดนแกล้งนิดนึงให้หน่อยหยอกๆเล่น
อ๋อ
ลงเชื่อสันหรือเปล่าหรือว่า
ได้ยินดียินดี
ลงเชื่อสันหรือเปล่า
หาทุกวิถีทางเลยยาก็มีอะไรก็มีโอ้โห
ไม่ น้องน้อยมีความอดทนสูงกับลูกค้ามากเลยบอกเลยว่า จริง ๆ ใจดีมาก
เรื่องมากบางครั้งตัวนี้
บริการดีมากเลย
โอเคเอาน้อยฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ฝากร้านหน่อยนะคะที่เออร์สตลงก็ตันฟิวตันเด้อใครสนใจก็ มาค่ะ แวะมาใช้บริการได้
ได้ แม่ค้าใจดีครับ
ค่ะ
ไอ้ช่าง
ใจดีแล้วก็สวยด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยลูกค้าใจดีเหมือนกันเลยเนี่ย
บ๊ายบาย
บาย
บาย
โอเคครับตอนนี้เราก็ตัดผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนกยืดผมเสร็จแล้วครับ
ผมนุ่มสวย
ผมก็ตัดเสร็จแล้วนะครับวันนี้ตัด ทรงแปลกๆแต่ว่าก็สวยมาก
แม่ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วย
มาอุดหนุนได้นะคะที่นี่เลย
นี่ครับ น้อยช่างใจดีของเราครับ
นี่หันหน้ามา
ก็มีเพื่อนๆ
เย้
เย้
โดนแกล้งแล้ว Peace.
Coming like a Hellcat.